ครับ
วันนี้ตามมาดูช่างรามจากสปป.ลาวนะครับ วันนี้จบหลักสูตรแล้ว อันนี้เป็นคอร์สเสริม
ครับ
คอร์สเสริมการทำล็อกคลัตช์ล็อกเบรก โดยการเปิด เปิดเสร็จเราจะใช้กล้องส่องดูรหัสฟันกุญแจ และจะไปทำลูกกุญแจโดยไม่ได้รื้อล็อกคลัตช์นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นคอร์สเสริมสำหรับผู้ที่ซื้อไกด์ พอซื้อไกด์เราก็จะสอนแถมครับ แต่ถ้าคอร์สปกติไม่ได้ซื้อไกด์ก็คือสอนการเปิดอย่างเดียว
สามสองสามหนึ่งถูกต้องครับอาจารย์
ครับ อ่ะ เดี๋ยวตามไปดูการทำลูกกุญแจครับ
ครับ
ในห้องครับไปเลยครับ เมื่อได้รหัสลูกกุญแจมา ก็จะมาเข้าเครื่อง เอส เก้า ครับ อันนี้เราทำถึงขั้นตอน ฟันที่ ที่สามกับห้า
สามกับห้าครับ
ซึ่งลึกสาม
ครับ
เป็นขั้นตอนสุดท้ายก็คือเรากลับมามาแล้วเรา drop คลิปเฉยๆ เดี๋ยวพอกัดขั้นตอนนี้เสร็จเราก็ทดสอบดูว่าไขได้ไหมอันนี้จะเป็นล็อกล็อกคลาสแบบแปดฟันครับครับ ตามมาดูว่าไขได้ไหม
ครับ วาย
อันนั้นมันจะบิดลูกกุญแจคืนก่อน เมื่อกี้เราเปิดอยู่เออ
ครับอาจารย์
ถ้าใส่แล้วไขดีดได้ ก็จบ ถ้าไขดีดไม่ได้ แสดงว่าเรายังทำไม่เรียบร้อย
หมุนได้ครับอาจารย์
เดี๋ยวครับ แป๊บหนึ่ง
ครับ
อ่าครับ เมื่อกี้ไขไขตัวหัวได้ เมื่อการเช็คดูแล้ว ก็คือลูกค้าล็อกตัวสั้นไว้
ครับ
ต้องเปิดตัวสั้นก่อนครับ
ครับอาจารย์
ถ้าบิดได้ก็คือได้นั่นนะครับพอตัวสั้นเด้งก็ถึงจะเปิดตัวบนได้ครับ
ได้ครับอาจารย์ โอเคครับ
ต้องเข้าใจระบบมันครับ
ครับ
สรุปแล้วก็สามารถทำได้โดยลูกเดียวจบ ใช่ไหมครับ
ครับ ดูลูกเดียวจบครับ
โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ